สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนเถอะครูอยากสอน เรียนคณิตศาสตร์ง่ายๆสไตล์ครูเสือ วันนี้เราก็ยังอยู่ในเนื้อหาของม.1 ในเรื่องของสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียววันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการใช้สมบัติการบวกและสมบัติการคูณในการแก้สมการ แต่คราวนี้รูปแบบมันจะซับซ้อนขึ้น มีลักษณะของตัวแปรอยู่2ข้าง ก็ไม่ได้ยากขึ้นอะไรมากมายนักเรียน ก็ใช้สมบัติเดิมๆคล้ายๆเดิมมาประยุกต์ใช้ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปดูตัวอย่างที่1เลย ตัวอย่างที่1บอกว่าจงแก้ สมการ 4x บวก1เท่ากับ 3x บวก6อย่างแรกเลยนักเรียนทำยังไงครับ อย่างที่ครูเคยเน้นย้ำไว้ พยายามทำให้ตัวแปรอยู่ด้านซ้ายมืออย่างเดียวเท่านั้น ตัวเลขไปอยู่ด้านขวาให้หมดเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้นักเรียนสังเกต1มันอยู่เนี่ย ทำยังไง1มันจะหายนะครับ ใช้ความรู้เดิมก็คือลบ1ออกแต่การลบเราต้องลบทั้งสองข้าง อันนี้ก็จะได้เป็น 4x บวก1ลบ1อีกข้างหนึ่ง 3x บวก6ลบ1นะครับ ต้องลบ1ต้องลบ1นะ นักเรียนอย่าลืมนะครับ ซ้ายเราลบออก1ขวาก็ต้องลบออก1ด้วย โอเค ตรงนี้เราก็มาทำต่อได้เท่าไหร่ล่ะ บวก1ลบ1ตัดกันหาย เราเหลือแค่เท่าไหร่นักเรียน เราเหลือแค่ 4x เท่ากับ 3x นะ6ลบ1เหลือ5ก็ได้ลักษณะนี้ โอเคไหมครับ อย่างที่ครูเน้นย้ำไว้ครับทำอย่างไรก็ได้ให้ตัวแปรอยู่ด้านซ้ายมือตลอด แต่ตอนนี้ด้านขวามืออยู่ตัวแปร ด้านขวามือตัวแปรคือ 3x ทำไง 3x จะหายนะนักเรียน นักเรียนก็ลบออกด้วย 3x ขวามือเราลบ 3x ซ้ายมือเราก็ต้องลบ 3x ด้วยนักเรียน คราวนี้ไปดูด้านขวามือก่อนนักเรียน ตรงนี้บวก 3x ตรงนี้ลบ 3x ก็ตัดกันได้นักเรียน ตัดกันหายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นด้านขวามือก็เหลือแค่อะไรแค่นั้นเอง เหลือแค่5 4x ลบ 3x ได้เท่าไหร่นักเรียน 4ลบ3ก็คือ 1x แต่ตัวเลขหรือสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร x เนี่ย ถ้าหรือหน้าตัวแปรไม่ว่าจะเป็น x เป็น y นะครับ เป็น 1เขาไม่ยอมเขียน เขาจะเขียนแค่เป็น x เท่ากับ 5 แค่นี้ก็ตอบได้แล้ว โอเคนะครับ โอเค คราวนี้ครูจะมาสอน เทคนิค หรือทริคที่คุณครูยุคใหม่ๆ นะครับ เริ่มใช้กันที่ใช้คำว่าการย้ายข้าง การย้ายข้างจริงๆ การย้ายข้างในคณิตศาสตร์ไม่มี นะครับ ไม่มีสมบัติการย้ายข้าง แต่คำว่าการย้ายข้างคือเป็นข้อความ ที่ครูหรือนักคณิตศาสตร์ยุคใหม่นำมาใช้เพื่อให้สะดวกต่อการอธิบาย โอเคนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างที่2เนี่ยครูจะย้ายเลยนะ หลักการก็คือครูใช้หลักการคำว่าย้ายตัวเลขหาตัวเลข ย้ายกลุ่มตัวแปรหากลุ่มตัวแปร โอเคนะครับ อย่างเช่นอันนี้เห็นไหมครับ2เนี่ย มันอยู่ด้านซ้ายมือข้างหน้ามันคือเครื่องหมายบวกแต่เขาไม่นิยมเขียน เราก็จะย้ายมันมาอยู่ด้านขวามือ ตัวแปร นะครับตัวแปร 3x เนี่ยนะครับข้างหน้า 3x มีเครื่องหมายบวกอยู่เช่นกันก็จะย้ายมาอยู่ด้านซ้ายมือ โอเคนะตัวแปรย้ายหาตัวแปรตัวเลขย้ายหาตัวเลขเพราะฉะนั้นจากข้อนี้นักเรียนลบ 7x ตัวเนี้ยนะครับลบ 7x ตัวนี้ไม่ได้ย้ายไปไหนก็เขียนมันเหมือนเดิมนักเรียนก็เป็นลบ 7x อย่างนี้ คราวนี้นะครับบวก 3x เนี่ยมันย้ายมาอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นลบนะครับย้ายมาก็จะเป็นลบก็จะเป็นลบ 3x อย่างนี้ เท่ากับโอเคนะครับนักเรียน คราวนี้มาดูต่อลบ28ไม่ได้ย้ายไปไหน ก็เขียนมันเหมือนเดิมนักเรียนก็เป็นลบ28โอเคนะครับมาดูต่อ2ตัวนี้บวก ต้องการย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งมันบวกอยู่ย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งก็กลายเป็นลบ ก็เป็นลบ2โอเคนะครับลบ7ลบ3ได้เท่าไหร่นักเรียน ได้ลบ 10x ลบ28ลบ2ได้เท่าไหร่นักเรียน ลบ30ก็จะได้ลักษณะอย่างนี้ คราวนี้นักเรียนมาดูตัวนี้ครับลบ10ตัวนี้ ลบ10ตัวนี้มันคูณอยู่ นะมันคูณอยู่กับตัวแปร x มันคูณอยู่อย่างนี้ มันย้ายไปอีกข้างหนึ่งก็จะกลายเป็นเครื่องหมายหารนะครับย้ายไปเป็นตัวหารหลักการง่ายๆนะนักเรียนฝึกไว้นะอยู่ด้านหนึ่งเป็นบวกย้ายไปอีกด้านหนึ่งเป็นลบถ้าอยู่ด้านนี้เป็นลบย้ายไปอีกข้างหนึ่งกลายเป็นบวกถ้ามันคูณอยู่ย้ายไปอีกข้างหนึ่งกลายเป็นหาร ถ้ามันหารอยู่ย้ายไปอีกข้างหนึ่งกลายเป็นคูณเทคนิคง่ายๆนะครับนักเรียนฝึกไว้นะครับอย่างอันนี้ก็10ลบ10กำลังจะย้ายไปก็เหลือ x ตัวเดียวนักเรียน ลบ30อย่างที่ครูบอกเมื่อกี้นี้ลบ10มันคูณอยู่ย้ายมาเป็นหารครับหารลบ10ลบหารลบเป็นบวก นะครับ10หาร10เหลือเท่าไหร่ ขอโทษที30หาร10 0ตัด0เลยก็ได้นักเรียนก็เหลือแค่เท่าไหร่ครับ ข้อนี้ก็ตอบ x เท่ากับ3โอเคนะเดี๋ยวครูพาทำอีกสัก2ข้อแล้วกันเอาข้อ ไหนดีละเอาข้อ1กับข้อ5นะครูจะพาทำข้อ1ข้อ5แล้วกัน อย่างนี้ เห็นไหมครับ ครูจะเขียนอย่างนี้เลยนะเห็นไหมบวกอยู่นะครับ ย้ายมากลายเป็นลบ บวกอยู่ย้ายมาเป็นลบตรงนี้ครูได้เท่าไหร่นักเรียน ครูจะได้ 5x ลบ 4x เท่ากับ9ลบ3โอเคนะครูโยงเส้นให้3ย้ายมาฝั่งนี้4x ย้ายมาฝั่งนี้ 5x ลบ 4x เหลือเท่าไหร่นักเรียน เหลือ 1x หรือคือ x เดียว9ลบ3เหลือ6นะครับเสร็จแล้ว การใช้คำว่าการย้ายข้างเนี่ยมันจะทำให้เราสะดวกขึ้นนะครับเห็นไหมเขียนแค่2บรรทัดเสร็จแล้วข้อนี้ โอเคไปดูต่ออย่างที่ครูบอกครับ ข้อที่5ข้อที่5 8x ลบ3เท่ากับ 6x บวก11เหมือนเดิมครับนักเรียนลบอยู่ย้ายมาอีกข้างนี้ก็ต้องกลายเป็นบวก อันนี้ ข้างหน้ามันนะครับเป็นเครื่องหมายบวกย้ายมาก็ต้องเป็นลบนักเรียนก็จะได้เท่าไหร่ครับ 8x ลบ 6x เท่ากับ11ไม่ได้ย้ายไปไหนเขียน11ก่อนลบ3ย้ายมาอีกข้างหนึ่งกลายเป็นบวก นักเรียนก็จะได้บวก3นะ8ลบ 8x ลบ 6x เหลือ 2x เท่ากับ11บวกกับ3ได้เท่าไหร่นักเรียน14 2คูณอยู่ย้ายมาหารก็ได้ x เท่ากับ14หาร2 14หาร2เท่าไหร่2 1เป็น2 2 7 14เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ x เท่ากับ7โอเคนะครับง่ายๆส่วนข้ออื่นๆให้นักเรียนฝึกทำ 12.2 นะครับก็จะคล้ายๆกับตัวอย่างที่ครูพาทำ ไปต่อที่ใบงานที่13เลย การแก้สมการโดยใช้สมบัติการแจกแจงนะครับไปดู ตัวอย่างที่1การแก้สมการ11จงแก้สมการ 11x ลบ2เท่ากับลบ x บวก14คำว่าสมบัติการแจกแจงนี่ก็คือมีตัวเลขอยู่หน้าวงเล็บนั่นเองนักเรียน เราก็แค่กระจายตัวเลขที่อยู่หน้าวงเล็บเนี่ยเข้าไปคูณกับทุกตัวที่อยู่ในวงเล็บ อย่างอันนี้11นักเรียนก็จ่ายเข้าไปคูณกับ11คูณ x ก็ได้ 11x นักเรียน เจอเครื่องหมายลบเราก็ใส่ลบแค่นั้นเองนักเรียน กระจายเข้าไปต่อ11คูณ2ได้22อีกฝั่งหนึ่งไม่ต้องทำอะไรมันก็เขียนไว้เหมือนเดิมครับ ลบ x บวก14โอเคไหม ง่ายๆต่อเลยนักเรียนใช้ความรู้ใบงานที่แล้วที่ครูเพิ่งสอนไว้เมื่อสักครู่ ตัวเลขย้ายหาตัวเลขตัวแปรย้ายหาตัวแปรเนาะ อันนี้ก็เป็นเท่าไหร่ครับ 11x ไม่ได้ย้ายไปไหนเขียนไว้เหมือนเดิม ตัวนี้ลบอยู่ย้ายมาเป็น บวก x เท่ากับ14ไม่ได้ย้ายไปไหนเขียนไว้เหมือนเดิมก่อน14 22ลบอยู่ย้ายมาอีกข้างหนึ่งกลายเป็น บวก22โอเค 11x บวก x ได้เท่าไหร่นักเรียนนักเรียนอย่าลืมนะข้างหน้ามีเลข1นะ 11x บวก 1x ก็คือเท่าไหร่นั่นเองแค่นั้นเองนักเรียน 12x 14 บวก 22 บวกโดยรวดเร็วได้เท่าไหร่นักเรียน 36 12 ตัวนี้คูณอยู่ย้ายไปหาร เราก็จะได้ x เท่ากับ 36 หาร 12 10 ท่องแม่สูตรคูณนะนักเรียน 12 1 เป็น 12 12 2 24 12 3 36 เพราะฉะนั้นข้อนี้ได้ x เท่ากับ 3 โอเคนะครับ ไปดูข้อถัดไปสองข้าง สองข้างนะครับ มีตัวเลขคูณตัวเลขสองข้าง ก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรนักเรียน นักเรียนก็กระจายเข้าไปธรรมดานี่แหละ นี่กระจายเข้าไปเลยนะครับ8คูณ x ได้ 8x เจอลบใส่ลบนักเรียน8คูณ5ได้40ก็เป็น40เท่ากับ อีกด้านหนึ่ง ด้านขวานะ4คูณ 2x ก็เป็น 8x โอเคนะครับ4คูณ 2x ก็เป็น 8x 4คูณกับ 4เป็นเท่าไหร่นักเรียนเป็น 16 โอเคนะครับ คราวนี้นักเรียนก็เป็นได้เท่าไหร่ตัวเลขย้ายหาตัวเลขตัวแปรย้ายหาตัวแปร นักเรียนได้เท่าไหร่ครับข้อนี้ ฝั่งนี้ 8x ไม่ย้ายไปไหนก็เขียน 8x ธรรมดานักเรียน ข้างหน้า8ตัวนี้เป็นบวกอยู่ย้ายไปข้างหนึ่งก็เป็น ลบ 8x เท่ากับ อันนี้ก็เป็นเท่าไหร่ครับ16ไม่ได้ย้ายไปไหนนักเรียนเขียน16ไม่เหมือนเดิม40ตัวนี้ข้างหน้ามีลบย้ายมาก็เป็น บวก40 8x ลบ 8x ได้เท่าไหร่นักเรียน 8x ลบ 8x ได้0ฝั่งนี้ได้เท่าไหร่ครับได้56 0เท่ากับ56จริงไหม0เท่ากับ56เป็นเท็จนะครับนักเรียน ก็เขียนเป็นเท็จ เป็นเท็จแสดงว่าสมการนี้เป็นยังไงครับสมการข้อนี้ สมการข้อนี้ก็คือไม่มีคำตอบ ของสมการ นะครับข้อนี้ไม่มีคำตอบของสมการ ถ้านักเรียนคำนวณแล้วออกมาตรงนี้เป็นจริง เช่น0เท่ากับ0เนี่ยเป็นจริง5เท่ากับ5เป็นจริง นักเรียนก็ตอบว่าสมการนั้นมีคำตอบมากมาย แต่เมื่อเอามาแทนแล้วเป็นเท็จอย่างเงี้ย สมการนั้นไม่มีคำตอบ โอเคนะครับก็จะมีแบบฝึกหัดให้ทำแบบฝึกหัด 13.1 ก็ให้นักเรียนไปฝึกทำให้เรียบร้อย นะครับมี 13.2 ด้วยคล้ายๆกันนะครับ ไม่ต้องบ่นครูนะว่าแบบฝึกหัดเยอะนะครับค่อยๆทำอย่างที่ครูบอก การฝึกทำโจทย์คณิตศาสตร์ก็เหมือนกับการเล่นกีฬา เหมือนกับนักฟุตบอลเล่นนะครับทำไมเขาถึงฝึกทุกวันคณิตศาสตร์ก็เช่นกันเมื่อเราฝึกทุกวันเราก็จะเกิดทักษะเกิดความชำนาญ เราก็จะเข้าใจแล้วก็ชอบการเรียนคณิตศาสตร์มากขึ้น ไปลองฝึกทำดูนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็คงต้องพอแค่นี้แหละนะครับเดี๋ยว เนื้อหาต่อไปเป็นการแก้ในลักษณะที่เป็นเศษส่วน นะครับเป็นเศษส่วนบ้างเดี๋ยวครูก็จะมาสอนใน EP ต่อไป สำหรับวันนี้ก็คงต้องจบคลิปแค่นี้ก่อนจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาแค่นี้ครับสวัสดี